ทั้งหมดนี้เป็นการซ้อมเป็นการเตือน เป็นการปรับความเข้าใจ เพื่อว่าให้เรามี การกระทำที่ถูกต้อง ให้เป็นทั้งวิชาการให้เป็นทั้งวิธีการ รวมกันอย่างแนบแน่นสนิทตามบทว่าวิชาจรณะสัมปันโน สมกับที่เราจะเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ คือมีความรู้สึกมีความเข้าใจมีความคิดเห็นที่เป็นส่วนวิชานั่นก็ถูกต้อง แล้วก็มีส่วนการกระทำที่กระทำลงไปด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั้นก็เป็นการถูกต้อง เราจึงสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะเรียกได้ว่า เป็นสัมวิชาจรณะสัมปันโนกับเขาคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน และพอใจภาคภูมิใจที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นสาวกที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นแต่เพียงพิธีรีตอง ไม่ได้เป็นแต่เพียงธรรมเนียม ไม่ได้เป็นแต่เพียงจดบัญชีว่าเป็นพุทธมามกะนับถือพุทธศาสนา แต่ว่าได้เป็นโดยเนื้อแท้ได้เป็นโดยเนื้อโดยตัว เป็นอยู่ที่เนื้อที่ตัว เป็นอยู่ที่กายที่วาจาและใจ เป็นผู้มีความสะอาดสว่างสงบถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เราจะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าหากเวลาอื่นเราเผลอไปบ้าง เราก็ต้องสารภาพผิด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม้ว่าจะไม่มีเป็นตัวเป็นตน เราก็สมมติว่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เราจะต้องขออภัยอย่าโทษ เพื่อความสำรวมระวังต่อไป โดยเนื้อแท้ก็คือธรรมะ ส่วนที่โง่ ขออภัยต่อธรรมะส่วนที่ฉลาด ธรรมะส่วนที่เป็นอวิชชารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นวิชา แล้วก็ขออภัยต่อธรรมะที่เป็น ฉลาดเป็นความฉลาดเป็นความถูกต้องหรือเป็นวิชา แต่ถ้าพูดภาษาคนก็เรียกว่าเรานี่แหละโง่ไปแล้วเผลอไปแล้วก็ต้องสารภาพผิด กล่าวกายเยนวาจายาวเจตสาวาเป็นต้น ขออภัยพระพุทธบ้างพระธรรมบ้างพระสงฆ์บ้าง นี่มันไม่ใช่สำเร็จอยู่ตรงที่ขออภัย มันสำเร็จอยู่ที่ตรงว่าเราเสียใจเรารู้สึกแล้วเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกคือเราเป็นคนละอายไม่เป็นคนหน้าด้าน ถ้าเราขออภัยแต่ปากใจของเราไม่กลับใจอย่างนี้เราก็เป็นคนหน้าด้านโดยไม่รู้สึกตัว เป็นคนหน้าด้านชนิดที่ไม่รู้สึกตัว มันอาจจะร้ายไปกว่าคนหน้าด้านที่รู้สึกตัวก็ได้ต้องระวังให้ดี ถ้าเรา รู้สึกตัวว่าทำผิดแล้วเราต้องมีความละอายคือหิริ และเราต้องมีความกลัวคือโอตตัปปะ เราต้องมีความละอายมีความกลัวให้มาก และความละอายและความกลัวนั่นแหละมันจะช่วย ไม่ให้เราทำผิดทำพลาดอีกต่อไป ให้เราเดินตกล่องเราละอายคนหัวเราะแต่เรากลัวความหน้าแข้งเจ็บ นี่เรามีทั้งละอายและทั้งกลัวเราจึงไม่เดินตกล่อง เพราะฉะนั้นเราถือว่าความละอายและความกลัวเป็นเครื่องคุ้มครองไม่ให้เราตกล่อง ในการที่จิตจะเกิดกิเลสนี่ก็เหมือนกัน มันก็เหมือนกับการตกล่องในทางวิญญาณ วิญญาณตกล่อง แต่ถ้าว่าเรามีความละอายและความกลัวให้มากแล้ว มันก็ไม่ค่อยตกมันก็ตกน้อยเข้าจนกระทั่งไม่ตก เหมือนที่เราเดินไม่ตกล่องไม่ตกคูถนนไม่ตกอะไรต่างๆหรือว่าเราไม่ไปทำอะไรผิดพลาดที่น่าละอายกลางถนน ทุกคนระวังอย่างยิ่งมันก็สำเร็จ ไม่ไปทำอะไรที่น่าละอายกลางถนนหนทาง แต่ในทางจิตใจนี้เราไม่นึกอย่างนั้นเราไม่รู้สึกอย่างนั้นเราไม่ละอายเราไม่กลัว มันจึงทำอะไรที่น่าละอายอยู่มากๆบ่อยๆจนชินเป็นนิสัยแล้วมันก็แก้ยาก เพราะเหตุนี้แหละเราจะต้องหันมานึกถึงความละอายและความกลัว กันให้เป็นการใหญ่ คำว่าหิริและโอตตัปปะนี่ เหมือนกับหญ้าปากคอกอยู่ที่คัมภีร์ใบแรก เปิดนวโกวาทออกดูก็จะพบเป็นใบแรกหรือหน้าแรกเรื่องหิริโอตตัปปะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นของเล็กน้อย เหมือนกับว่าหญ้าปากคอกหรือว่าอยู่ใบแรก มันมีความสำคัญอย่างยิ่งแต่ต้นจนปลายทีเดียว เราต้องมีความละอายคือหิริมีความกลัวคือโอตตัปปะตั้งแต่ต้นจนปลาย ตั้งแต่เรื่องทางโลกโลกต่ำๆเตี้ยๆขึ้นไป จนกระทั่งเรื่องขนาดกลางจนกระทั่งเรื่องสูงสุด จะดับทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพาน เบื้องต้นก็ดีท่ามกลางก็ดีเบื้องปลายก็ดีต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าหิริและโอตตัปปะนี้ทั้งนั้น ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นไปไม่ได้เลย คือจะเป็นไปแต่ในทางที่ หน้าไหว้หลังหลอกมากขึ้นหน้าไหว้หลังหลอกมากขึ้น ในที่สุดก็ล้มเหลวหมด ในการเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องพ่ายแพ้แก่พญามาร พญามารจะต้องมัดเอาตัวไปได้ ไปเป็นสาวกไปเป็นสมุนของพญามาร ทนทุกข์ทรมานอยู่โดยรู้สึกตัวบ้างโดยไม่รู้สึกตัวบ้าง แต่แล้วก็ยกหูชูหางว่าตัวดีกว่าผู้อื่นเก่งกว่าผู้อื่นผู้อื่นจะต้องเชื่อฟังตัวจะต้องเคารพตัวอยู่เสมอไปดังนี้ นี้เป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เสียหายที่สุดเป็นการล้มละลายที่สุด ไม่มีอะไรจะเป็นการเสียหายของมนุษย์ยิ่งไปกว่าสิ่งนี้แล้วควรกลัวให้มากควรละอายให้มาก และหลีกเลี่ยงเสียโดยเด็ดขาดเถิด สรุปความในที่สุดนี้ว่าเราจะต้องสมบูรณ์ด้วยวิชา รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไร เราควรทำอย่างไร และเราก็สมบูรณ์ด้วยจรณะคือการประพฤติกระทำตามนั้น ให้ได้ชื่อว่าเป็นวิชาจรณะสัมปันโน